น่ารักมากคือต้องบอกเลยว่าเป็นพลังงานสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนของผมคอยผลักดันตัวเองเนี่ยให้ให้เราอยากทำผลงานทุกวันให้มันดีที่สุดไม่ว่าจะมีผลงานอะไรก็ตามเรื่องงานละครงานเพลงต่างๆหรือแม้กระทั่งรางวัลต่างๆที่ได้มีโอกาสเข้าชิงในแต่ละสาขาก็จะมีแรงกำลังจากแฟนคลับนี่แหละที่คอยโหวตให้เราที่คอยส่ง เอส เอ็ม เอส ดันเพลงของเราแต่ละเพลงของเราที่มีซิงเกิลเนี่ยตามวิทยุต่างๆก็จะแบบได้แฟนคลับนี่นะครับที่เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆของผมก็รู้สึกแบบขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังน่ารักกับผมไม่เคยเปลี่ยนขอบคุณที่เคียงข้างกันมาตลอดสิบปีแล้ว
ร
มากอ่ะน่ารักมาก
ักใช่ เอาจริงนะคุณเวลาไปทำพิธีกรตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแขกรับเชิญคือหนุ่มกันนภัทรอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
จะเห็นแฟนๆของเขาแล้วส่วนใหญ่อ่ะเป็นแฟนๆที่แบบเหนียวแน่นอ่ะเราจำหน้าได้เกือบทุกคนเลยนะ
เออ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  นี่แล้วมันส่งผลให้เราทำพิธีกรสบายใจนะเพราะทั้งแฟนคูลับทั้งตัวศิลปินก็น่ารัก
ถ ก
ต้องบอกว่าน้องกันเนี่ยเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างเลยก็ว่า
นี่ครับ ได้มากินแล้ว ขอพี่ฮั่นมา ดีจัง สดชื่นมาก